กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายเจตนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LINE Rangers วันนี้จะมารีวิว เจ้ายัตเตอร์แมนนะครับ เป็น collabo ตัวเก่า เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้อยู่ นิดหน่อย มั้ง แต่ลีกเฟสผมก็เห็นคนเขาก็ใช้ อยู่นะ รวมถึงผมด้วยนะ มาดูที่ status นะครับยัตเตอร์แมน1นะครับ เป็น กันจัง น่าจะเป็นกันจังกับไอจังมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค มาดูที่ โจมตีก็ล่อไป1.3 ล้านนะ เป็นตัวที่มีพลังโจมตีพื้นฐานที่สูง เป็นอันดับแบบต้นๆของตัวเกมนะครับ ก็ ความเร็วก็ 200 เคลื่อนที่ถือว่าเร็วมากครับ 110 ระยะโจมตีก็เกือบ 400 390 นะ เป็นสายว่องไวก็มี critical อยู่แล้ว โอเค มีอัตราหลบหลีกใช้ skill หลบ skill ก็ 30 ก็ โอ้ แต่อัตราแม่นยำทักษะนี่สูง ถือว่าสูงมากครับ กับ Ranger ที่ เป็น collabo เก่าๆ แต่ช่วง collabo ใหม่ก็แทบจะไม่ ผมแทบจะไม่เจอนะครับ ประมาณนี้ก็ ใช้เป็นร่าง Hyper Max นะครับ ตาม skill ก็ 60 ระยะเวลา Ranger ก็ ถ้ายังไม่เต็มก็ 13 วิ แต่ถ้าเต็มแล้วก็หารครึ่งเหลือ 6.5 แร่ธาตุก็ใช้ปานกลางก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก 1,450 โอเค มาดูที่ skill นะครับ skill 1นะครับ เป็น skill มันเหมือนกับกงเกือบปล่อยกงจักรไปอ่ะ ก็ cooldown 12 วิ น่าจะกว้างเกือบ 200 หรือ 300 จุดจำไม่ได้นะครับ แต่ cooldown skill 12 วิ นานมาก มาที่ skill 2 ตัวนี้เคยมี จะใช้คำว่า bug ดีหรือเปล่าก็น่าจะ bug แหละ ที่จริงมัน ก่อนตัวเกมที่ เคยมีมาเขายังไม่ได้ใส่ สะท้อนความเสียหายนะครับ GM เขายังไม่ได้เขียนไว้ แต่ช่วงนี้ก็ GM เขาได้ปรับแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ สะท้อนความเสียหายเวท ทักษะทางเวท 150 นะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง Ultra ก็ 120 วันนี้ก็มาดูที่เกียร์ผมสุ่มได้เป็นปืนเลโอนาร์ดก็ option เสริมผมก็เอาเป็นตีไกลเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นรองเท้าเพราะว่ามีบวกเลือดจากปืนอยู่แล้วรองเท้าออก skill โอเควันนี้ก็มา ทดลองกันที่ Ranger เอาเป็นแบบโดนความแรงก่อนแล้วกันก็เป็น ทดสอบกับ พวกแพ้ทางธาตุก่อนนะครับเป็น เจ้า บอสจระเข้นะครับ บอสจระเข้ ไป โอเคไป ทีเดียว เยี่ยม ฉันยังไม่ทำอะไรเลยอดตายแล้วแม่เจ้า อาจจะแรงเกินไปแล้วนะ โอเคน้ำแข็งมา โอ้โอ้ สกุระจะแรงเกินไปแล้ว โอ้ มึงแรงเกินไปแล้วซากุระ โอเคคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวซากุระนะครับผมมี ID ซื้อไว้อยู่เดี๋ยวจะมารีวิวใน คลิปต่อไปเดี๋ยววันนี้ก็เป็น เจ้ากันจังนะโอ้โหอยากสู้ซากุระไม่ได้ ยืนไว้สลามยืนไว้ ริมิรุ ยืนไว้ โอ้โหตาย โอ้ please โอ้ สู้ไม่ได้ ฉันสู้ไม่ได้โอ้นายดูนี่สิน่าอายน่าอายจริงๆ เอาวะเอาวะ เอาวะริมูรุเริ่มสร้างกองทัพวะเอาวะ เอาวะเอาวะ มา บัฟหนักบัฟหนัก กันจังเต้นไปเพื่อน โอเคเขาพัดมา ไป skill โอ้โห รีวิวต้องแบกแล้วจังหวะนี้ โอเคปั่นไปปั่นไป โอเคชนะมาได้เกือบตายเหมือนกันโอ้โหช่วงต้นเราก็ยังตั้งขบวนไม่ได้แต่พอริมิรุเริ่ม ก่อตัวเป็น ซุปเปอร์แก๊งก็ เริ่มสู้ได้นะมาดูที่เกียร์ซากุระหน่อยเขาทำไมถึงแรงโอ้ ก็ แรง แรง โอ้ชุดอนุบาล ฟุตบะ ทีมนี้ก็ดีนะ มีครบทุกตัวเลย โอเคมา เล่นกันต่อดีกว่า โอเคข้าม ไป ข้ามไป โอ้เห็นไหมเขาก็ยังปั้นกันเล่นอยู่เลยนะ โอเคมาทีมนี้ มีดาวินชีมีจระเข้นอกนั้นก็บาบาบา ก็น่าจะได้อยู่ ไปเฮลมีพิส ไปไปไป โอ้โห โอ้โห โอ้ แหม่ซับออนกวาดเรียบว่ะเฮ้ย แหม่ซับออนเอาเรื่องว่ะ หายแล้ว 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 ยืนไว้ ยืนไว้ โอ้โหมันก็ก๊อปจังเลยอะพัดมาพัดกลับไม่โกง แช่ไปลงลูกไฟไป โอ้โห แหมรีวายมึงโหดเหลือเกินไอ้สัตว์ โอเคก็ชนะมาได้เรียบร้อย โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไป โอเคครับ